โลโก้เอ้ย ผ้าแป้งอาบน้ำมันเลยลูก หน้าเรือมองๆอยู่
อีก3 มือ
เนี่ย
เพิ่มอีกก็คือ ย่อยเลย
เนี่ย
อุ้ย
เนี่ย
คือแท้เอาอีกแล้วจ้ะ
แช่ด้วย
แช่ไหนคือ
อยู่น้ำคุปเปอร์ดูได้ด้วย เออแล้วเลี้ยงคุปเปอร์อะไร
โอ้เปิดมาก
มาแล้ว
เจ๊เจ๊
FC ออกมา FC ตัวยงเลย
จ้า
ผู้บักใหญ่หนึ่ง
อุ้ยเสียนี่ก็สวยแท้
เออ
รัตนาพรแบน
เอาถ่ายเลยครับถ่ายเลยครับถ่ายเลย
ไฟยืนตรงๆนะจ้ะ
อืม
ไฟมานี่ไฟ
อุ้ยขอบคุณค่ะ เอาสวยๆนะเลดี้
หนึ่งสองสาม
สวยมากเลย
อันนี้เพิ่นกสิมาอยู่สาวหน่อยเพิ่นสิมาเล่นตลกนะครับ
มาข้างหลังไปอาบน้ำมาขาย
โอ้เราจะไปอาบน้ำมาขายบัตรเอาเปล่าเอาเปล่า
ขายบัตรได้บัตร
โอ้ย
ได้แล้วเดี๋ยวตัดต่อถ่ายคลิปไป
ฮะ
คือยังพอจังมาตื่นยัง
มาเห่ามาเห่า
จอเราไม่หล่อมันเอา
เข้าไปเลยครับเวทีครับพี่น้อง
เมื่อนี่บ้านเขาสถานที่ดีมากลาดปูน จ้ะ
เอามันหอมอยู่ติ
บ้านเดินปูน
หอมอยู่ติ เออดีออก
ดีออก
แปลงชาแนล3 ปีเสร็จถ้าเป็นแบบ
นี่ยังอ่ะ โอ้
เวลา
ไปไหนนะ ไปเต้นนะ
ไปเต้น
จะเอาไปเต้นนะ
เต้น
เอาไปเต้น
จะไปเต้น
โอ้ย
ทางนี้ลูกตรงไป
ตรงไปตรงไป
ไปค่ะ
สื่อที่นิ่ง
ทำงานดี โอ้ คุณแม่
โอ้ย
พี่น้องครับ โอ้ โอ้
เดี๋ยวเล่นไปแข่งอากาศใช้ก่อน
โอ้
บ้านกล้องคุณแม่อุ๋งอิ๋ง
เปิดหมองอยู่มื้อนี้แหม ป้า
เดินปูนมานี่
บ้านทำเลดีมาก
เบบี
เบบี
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สักนิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฝากไปใส่อ่ะ
ฝากจังได๋ได้2 นาทีหนึงนั่นน่ะ
<laughs>
พี่กู18แล้วนี่
เอารูปนั้นมาเบิ่งนะ
ฮะ
เอารูปนั้นมาขึ้นหน้าปกนะ
เออ
รูปหอมแก้มหน่อยไหม
รับรองเลย
เอารูปหอมแก้มมาขึ้นหน้าปกนะ
โอ้ย
รับรองเลย
เอาบ่เดี๋ยว
คนดูเป็นแสน
เอา
เอา
คนดูเป็นแสน
ไม่เอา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 
อะไรนะ
นี่หยัง
แห้งไปเอาให้ลาเบิ่งตาย
ผู้ใดล่ะ
อะไรเรียบร้อย
เออแล้วมาเฮ็ดรับตลอดด้วยนี่ล่ะที่เขามานั่งมือนั่นน่ะ นี่ล่ะ
นี่กล้องนี้กล้องนี้ นี่ละกล้องนี้
เบาเอกมีคนมาหาไอ้หลังพี่อีกแล้ว
จะนอนน่ะโอ้ยนอนนอนโอ้ย
ไอ้นนท์
อ้าว
สม
เออนั่นนั่นนั่น
ปวดขาดิ บ้านมารยาทดีเลยพี่น้องขึ้นพ่อเจ้าของตอนอายุ15 16มาประกวดขาปวดแขน เอา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันสูนะมันสูนะมันสูนะพูดอ่ะพูดอ่ะ ของอ่านต้นหนาว
มัน
ก็อีกแคปหน้าจอว่าหันไปกดหยุดแม่พี่เอก
แม่สุภาพ
ไม่ได้
แอดมินหายไป
เคยเป็นอยู่ เอาเฮ็ดเป็นใช้เฮ็ดเป็น
ญาติสุภาพ
เป่าอยู่ เป่าอยู่
โอ้ย อาวา
เอามันคือติดพอดี
เอาพอดีเลยมา
พอดีปากก็มันวิ่งพนวาใส่จังไดล่ะมัน
เอา
เอากันใส่นี่เอาแขนสอด
เดี๋ยวลอง
เอาแขน
เอา
นั่นแหละ
มันอยู่สมาพอดีครับแต่บัด จะปิดปากจะปิดปากก็บอกแต่พ่อผมเองเลย
เอาครับสำหรับพี่น้องที่ยังไม่ทันได้เข้ากลุ่ม
คนเยอะไป นน
เน็ตเฮากับไวไฟอันไหนเร็ว
ครับ
แล้วแต่ มอง
มานะครับ
ตอนนี้
คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ
เน็ตเน็ตอยู่นี่ก็เร็วอยู่นะ ไวไฟกับไปโหลดไวไฟให้หน่อย
ครับพี่น้อง
แกงมื้อนี้ไม่แกงเฮ็ดมา แกงเฮ็ดมามื้อนี้
บ่มีจ้ะ
บ่มี
บองสิถ่ายคลิป เบิ่งค่อยสิกดถ่ายรูป
เวลาคนยังไหน
ชอบชอบรูปชอบรูป
ถ่าย10 นาทีดิสิถ่ายประมาณ10 20 นาที
เราจะพาไป
สั้นคลิปสั้นคลิปสั้น
บ่ธรรมดาเนาะ
เออมันจะใส่ปอกแล้ว
นี่ไง
โอ้ยเห็ดบาปมันหลายกันเดียวเอา
ไม่มันเอาขาใส่เดี๋ยวบอก
มันบ่ใส่มันบ่ใส่
ใส่เถื่อขางวะน่ะ
กันแล้วกันแล้วกันแล้วเอากันกันเอากันกันเอาบ่ใส่เอา คลิปนี้ไว้สวัสดีครับเด้อเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม
จำไปเด้จำไปนะไปแล้ว
เดี๋ยวค่อยไปตามหาแอดมินค่อยก่อน
โอ้ไม่ต้องตามหรอกแม่
ยังไหนบัดนี้เว้ยคือเก่ง
หยุดหยุด อ้า หยุดเดี๋ยวนี้
มันกระเดือดตัวละเนาะ
ไม่ใช่มาไทยเอง
เออ
แอดมินเสีย
กูจักพักอีเลือดบ่ออมใช่พักอีเลือดเด้
โอ้ยมัน ขานี่นะ
บ่มีหยันดิ
มันยังข้างสิอีกเด้
สู่คู่ติสู่คู่ติ
ไอ้สวม
ไปลูกงามงามดิ
สู้ครูมากเลยนะ
ถ้าให้พ่อการใช้นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดื้อเนาะ
พูดอ่ะ
โอ้มาแล้วมาแล้ว
ฝากพี่น้อง
มาแล้วผลงานมาแล้ว
บ่ได้หรอกบอกแปม
มาได้แล้ว
พูด
บ่ได้ไป
ไอ้เล่ไปเนี่ยมาได้ป่ะเนี่ย
โอ้เขามีนวลนวล
เอาอีกคนหนึ่งพอดีอยู่กันสามคนพอดีเนาะ
เจ้า
เสียงนี้ที่ดัง
เสียงจากผู้ใหญ่บ้าน
คนละเพลงโอ้
เจ้าอาบใส่
เขาว่าทั้งนี้แหละเขาว่า
อยากอาบไปได้ห้อนหอน
แม่นจะอาบไหม
เตียงคู่
อาบแล้วแต่ว่าสิอยากอาบอยู่ เอา เอาไปใส่ล่ะ เอาไปใส่
มาจุงแต่สายไม่ว่าหันไหม จุงแต่สายไหม
ครับพี่น้องครับ พอกันคลิปหน้าครับ
เนี่ยครับ